สวัสดีค่ะ วันนี้จ๋าจะขอนำเสนอกล้อง พี ที แซด หรือว่ากล้อง Pan Tilt Zoom จากแบรนด์ NewTek ให้ทุกท่านได้ชมกัน ทางด้านขวามือนี้มีชื่อว่าน้องเล็ก พี ที แซด ทู ทางด้านซ้ายมือเป็น พี ที แซด UHD ค่ะ โดยวันนี้เราจะมาเจาะลึกที่น้องเล็กของเราก่อน พี ที แซด ทู ค่ะ พี ที แซด ทู ตัวนี้รองรับความละเอียดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ โดยที่สามารถทำ Optical Zoom ได้ถึง ยี่สิบ เอ็กซ์ ด้วยกัน มี speed shutter อยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ถึง หนึ่งต่อหนึ่งหมื่น โดยมีขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งต่อ สองจุดแปด นิ้ว ซีมอส ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวกล้องนี้เนี่ยสามารถทำการ pan ได้ถึงลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ทำมุมก้มได้ที่ลบสามสิบ และมุมเงยที่ เก้าสิบ องศา มุม วาย อยู่ที่ ห้าสิบหก องศาค่ะ โดยที่มีเลนส์ tele อยู่ที่ ห้าจุดสาม มิลลิเมตร ถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร โดยที่มีค่า F ต่ำสุดเพียงแค่ หนึ่งจุดหก รวมถึงรองรับ Tally และ เอ็น ดี ไอ เอช เอ็กซ์ ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายค่ะจะเป็นพี่ใหญ่ของเรา พี ที แซด UHD ซึ่งรองรับความละเอียดถึง โฟร์ เค หกสิบ พี จุดเด่นของ พี ที แซด UHD ก็คือมีเซ็นเซอร์ Sony ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดแปด นิ้ว ซีมอส ค่ะ ซึ่งสามารถซูมด้วย Optical ถึง สามสิบ เอ็กซ์ ด้วยกัน เหมาะมากสำหรับการใช้งานในห้องประชุมหรือว่าการถ่ายทางไกลนะคะ สำหรับความเร็วชัตเตอร์ของตัว พี ที แซด UHD จะอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ถึง หนึ่งต่อหนึ่งหมื่น วินาที เหมือนกับเจ้าตัว พี ที แซด ทู เลยค่ะ โดยที่จะมีมุมก้ม มุมเงย แล้วก็การ pan ที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัว พี ที แซด UHD เนี้ยจะมีมุม วาย ที่มากกว่าอยู่ที่ หกสิบสาม องศาค่ะ แล้วก็มีมุม tele อยู่ที่ หกจุดห้า มิลลิเมตร ถึง สองร้อยสอง มิลลิเมตร ซึ่งค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว สำหรับค่า Lux ของตัว พี ที แซด UHD เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าจับตามอง เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีค่า Lux ต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้น หมายความว่ากล้องตัวนี้สามารถทำงานในที่ที่มีแสงน้อยมากๆได้ค่ะ โดยที่ยังให้สีสันที่สดใสเหมือนเดิม รวมถึงตัวนี้จะมี Tally ที่ด้านหน้าและรองรับ เอ็น ดี ไอ เอช เอ็กซ์ ทู เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเราจะมาดูพอร์ตเชื่อมต่อ interface ด้านหลังกันค่ะ ว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมีพอร์ตอะไรให้บ้าง จุดเดียวที่เป็นจุดแตกต่างระหว่าง พี ที แซด ทู แล้วก็ PTZ UHD อยู่ที่พอร์ต สาม จี เอส ดี ไอ ทางด้านหลังค่ะ ตัว PTZ UHD เนี่ยจะไม่มีพอร์ต สาม จี เอส ดี ไอ เนื่องมาจากว่าตัวพอร์ต สาม จี เอส ดี ไอ เนี่ยจะรองรับความละเอียดสูงสุดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ แต่ตัว PTZ UHD เนี่ยสามารถถ่ายความละเอียดได้ถึง โฟร์ เค หากต้องการให้รองรับความละเอียดระดับ โฟร์ เค เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พอร์ต สาม จี เอส ดี ไอ ทำ Quad Link สี่ พอร์ต หรือว่าจะต้องเป็นพอร์ต สิบสอง จี เอส ดี ไอ ซึ่ง PTZ UHD เนี่ยไม่ได้ให้มา แต่ว่าสามารถส่งผ่านข้อมูลผ่านทางโปรโตคอล เอ็น ดี ไอ หรือว่าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ ที่ให้มากับเครื่องได้ค่ะ ช่องนี้จะเป็นช่อง ดี ซี in สิบสอง โวลต์ ซึ่งเอาไว้เสียบปลั๊กไฟ แต่ว่าเราก็มีช่อง พี โอ อี ให้ด้วย หมายความว่าถ้าหาก switcher ของคุณเนี่ยรองรับการจ่ายไฟผ่าน พี โอ อี เนี่ยก็คือสามารถเสียบที่ช่อง พี โอ อี ตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเสียบ ดี ซี in ที่ช่องนี้นะคะ ช่อง Audio in ไว้สำหรับลายเสียง in ค่ะ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ out สองจุดศูนย์ สาม จี เอส ดี ไอ ใน PTZ ทู นะคะ แล้วก็ Output Switch ซึ่งสามารถปรับความละเอียด Output ที่คุณต้องการได้ที่ตัวนี้เลย รวมถึง อาร์ เอส สองสามสอง แล้วก็ อาร์ เอส สี่สองสอง ซึ่งสามารถต่อพอร์ตกับคีย์บอร์ดเพื่อ control ได้ โดยกล้อง PTZ ทู แล้วก็ PTZ UHD เนี่ยมีรีโมทมาให้ในกล่องด้วยเพื่อใช้ควบคุม แต่ว่าการควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์หรือว่าผ่านจอยสติ๊กหรือ switcher เนี่ยก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะมาต่อเจ้าตัวกล้องนี้ผ่านสายแลนให้เพื่อนๆได้ดูภาพเปรียบเทียบจากทั้งสองกล้องกันค่ะ เราสามารถ connect กล้องง่ายๆด้วยการเสียบสายแลนที่ด้านหลัง ขออนุญาตยกคอมขึ้นมาต่อเพื่อดู interface ภายในด้วยกันค่ะ โดยที่หน้า interface ของตัวกล้อง PTZ เนี่ยก็คือจะสามารถปรับ Pan Tilt Zoom ปรับ Preset ได้นะคะ Preset ในตัวกล้องเนี่ยรองรับถึง สิบหก Preset ด้วยกัน แต่ละ Preset เนี่ยสามารถตั้งเป็น Auto หรือว่าตั้งโฟกัส Manual ได้ด้วย สามารถปรับ Video Setting ได้มากมาย ไม่ไม่ว่าจะเป็น Exposure ซึ่งสามารถปรับ Manual ปรับ Iris ปรับ Shutter Speed ปรับ Gamma ปรับ Gain คุณภาพของภาพไม่ว่าจะเป็น Brightness Saturation Sharpness Noise ทำ Mirror ได้ ตั้ง White Balance แบบ Manual หรือว่า Auto ได้ รวมถึงตั้งโฟกัสได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่สามารถปรับแต่งได้ก็คือ Line In Microphone แล้วก็ Volume ของ Audio เสียงนะคะ และนี่ก็คือภาพที่ได้จากกล้องทั้งสองตัวนะคะ โดยที่ทางด้านซ้ายนะคะจะเป็นกล้อง PTZ ทู และทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นกล้อง PTZ UHD จะเห็นได้ว่ากล้อง PTZ UHD เนี่ยจะให้ความคมชัดที่มากกว่า สังเกตได้ว่าจากภาพในสภาวะแสงเดียวกันของทั้งสองกล้องเนี่ย กล้อง PTZ UHD จะมีค่าลักซ์ที่ต่ำกว่า จะให้สีสันที่สดแล้วก็สวย ต่อไปเราจะมาซูมกล้อง PTZ UHD ให้ดูกันค่ะว่า ความสามารถในการซูม สามสิบ เอ็กซ์ ของเขาเป็นยังไงกัน สรุปโดยรวมก็คือทั้งสองกล้องเนี่ยจะมีระยะซูมที่อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่สิ่งที่แตกต่างกันได้เห็นได้ชัดเลยก็คือความชัดแล้วก็สีสันของภาพที่ได้จากกล้อง PTZ UHD ค่ะ จะจะขอสรุปเกี่ยวกับ เอ็น ดี ไอ แล้วก็ เอ็น ดี ไอ เอช เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ทราบเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ปกติแล้วถ้าเราถ่ายความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ พี โดยใช้ Full เอ็น ดี ไอ เนี่ยมันจะกินแบนด์วิดต์อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec แต่จุดเด่นของกล้อง PTZ ของทาง NewTek เนี่ยก็คือว่ากล้องนี้เนี่ยเป็น เอ็น ดี ไอ เอช เอ็กซ์ ซึ่งจะกินแบนด์วิดต์ที่ โฟร์ เค หกสิบ พี เพียงแค่ สามสิบ เมกะบิต per sec เท่านั้น สนนราคาของน้องเล็ก PTZ ทู เนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วน PTZ UHD เนี่ยราคาเดิมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้ทาง NewTek ทำโปรโมชั่นอยู่ ฉะนั้นราคาของตัว PTZ UHD ในปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ หากทุกท่านสนใจ Product PTZ จากทาง NewTek สามารถติดต่อบริษัท Incepttech ได้ตามรายละเอียดที่อยู่ใน description box ด้านล่างนี้ หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ